เนี่ย
ว้าวเมนูวันนี้นะครับ โดยฝีมือของเชฟยี่ครับผม
ครับ
ดูแล้วเหมือนจะอร่อยนะครับแต่ว่าต้องชิมก่อนนะครับ
อร่อยแน่นอน
แต่คนทำเขาการันตีครับความอร่อย
รับประกันอร่อยแน่นอน
ดูหน้าคนทำเลยครับดูหน้าคนทำเลยครับ
นี่
เขาบอกว่าอร่อยครับต้องการันตี ลองชิมให้ดูหน่อยว่ามันอร่อยขนาดไหน
อร่อยท่าน เนี่ย
อร่อยจริงหรือเปล่า อร่อยต้องชูนิ้วสิครับต้องแบบนิ้วโป้งหน่อย บอกว่าร้อนมากครับจะลวกปากอยู่แล้ว
สุดยอด ร้อนอยู่ครับร้อนอยู่
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้เป็นเมนูที่ เชฟที่ภูมิใจเสนอครับ ไก่คั่วขิง ใช่ไหมเชฟยี่ ไก่คั่วขิง
ไม่ใช่ไก่ใต้น้ำ
ไม่ใช่หรอกครับอย่างนี้ครับ มันเป็นไก่คั่วครับ
ใช่แล้วครับ
ถ้าคนทำบอกว่าอร่อยก็ต้องอร่อยครับ ดูน้องปิ่นทำครับน้องปิ่นทำอะไรนะ
ทอดไส้กรอกค่ะ นี่ก็มีดด้วยนะคะ
เป็นคนที่น่ากลัวมากครับเพราะว่าถือมีดครับ คือจ้องจะฟันอย่างเดียวครับผม
อาเซียนชิมก่อนชิมก่อน
โอชิมเลยครับผม
เอา บอกให้ชิม
เอา มันร้อนนะครับดูครับร้อนครับร้อนครับ
ร้อนครับร้อน
อร่อยครับได้กลิ่นขิงมาในหอมเลยครับ
เนี่ย
อร่อยครับ
เป็นไงรสชาติ
สุดยอดครับผม
อ้าว แม่ครัว
ไม่ว่า
เอาหัวใจไป
ชิมยังครับชิมยังครับ
ไม่เอา
ชิมยังครับ
หัวใจเหรอมานี้ดิ
ว่าอยู่อ่ะ
ชิมครับชิม
จริงครับ
ไอ้ตันหาจุดยาวอยู่เลย
เป็นไงครับ
อัลโหล ร้อน
ร้อน
ครับ
โอ้โห
อร่อยไหม
ลืมคนตามเลยอะ อร่อยครับอร่อย
อ้าวอีก
เนี่ย
ชิ้นสุดท้าย
อันนี้กระดูกนะครับ อืม อร่อยครับอร่อย
โอ้แปลว่าสุดยอด
สุดยอดครับ
เชฟยี่สุดยอดเลย
พี่อ่ะมาชิมดูมา
นี่ก็ตักมาหวนนั่นแหละตักไปตักมานี่ก็ตรงนี้
ไม่ใช่ มาดิ
เอาเลย
อะไรชิมหน่อยครับชิมหน่อย
มาดิเนี่ย
ชิมหน่อยครับชิมหน่อยชิมหน่อย
โอ้
ว่ามันเป็นยังไงครับ
เสียยี่เขาทำก็คือฝีมือใช้ได้นะครับ
ครับผม
ครับผมเนี่ย
อ่า
ผมไม่น่าจะพูดเลยนะ
พูดไปแล้ว
โอ้โห เยี่ยมเลยพี่
พี่ตาลจุดยากันยุงเอ๊ะ
สุดยอดเลยลูกพี่ผมเนี่ยสุดยอดพี่
จุดยากันยุง
โอเคพี่
ยากันยุงอยู่ไหนอ่ะ
เครื่องยากันยุงมีไหม
เป่าก่อนมันร้อนเป่าก่อน
ไม่ว่าจะกินร้อนๆไงครับ ดูลักษณะแล้วมันน่าจะอร่อยมากเลย ไก่คั่วขิงนะครับ
ไอ้พวก
ใครยังไม่มาก็รีบมานะครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
พี่ปิดต้องหั่นขึ้นนะไม่งั้น หมดไฟ ไม่งั้นหมดไฟไม่ใช่หั่นขึ้น
พร้อมแล้วครับถูกแล้ว
ครับผมพร้อมเสิร์ฟครับ โอ้โห เจ้าภาพที่หันหน้าหนีเลยอ่ะ อันนี้คือฮอทดอกเตรียมทอดนะครับ โอ้โหโอ้โหยุงกวนใช่ไหมอย่าไปฟันยุงเขาล่ะ
ครับผม รับก็ไม่รับรู้ ถ้าคนเหยียบไม่รับรู้
ยังรอแขกอยู่นะครับ
ไม่ใช่อย่าง
อาหารพร้อมรอคนอย่างเดียวนะครับ